โอเคนะฮะ อันนี้ก็เดี๋ยวกล่อง อันนี้เขาส่งมาจาก Facebook ตามนี้เลย นะ จังหวัดอุบลราชธานี 5 ใบทั้งหมดนี้ โอเคเขาผ่ามาแล้วนะ มันมีรู้สึกว่าจะมีอยู่1ใบที่ไม่ได้ผ่า โอเคเดี๋ยวผมมาเทให้ดูทีละใบเลย อันนี้คือยังไม่ได้ซ่อมนะฮะ อันนี้ผมเทให้ดูก่อน อาการไฟไม่ออกนะครับ โอเค อันนี้1ใบไฟไม่ออก อันนี้ใบที่2นะครับ ไฟไม่ออกนะครับ รอยผ่ามาแล้วนะฮะ เหมือนกับว่าเขาพยายามจะเปลี่ยนอยู่ อันนี้ผ่ามาเปิดมาหมดเลยหลังคานะครับ โอเค ชุดสีไม่มี อันนี้ไม่ติดนะครับ ใบนี้ไม่ติด ใบต่อไปครับ ใบนี้ฮะ ไฟไม่ออกนะครับ ติดแต่ไฟไม่ออก โอเค ใบต่อไปครับ ผ่ามาแล้วด้วยนะฮะ ไฟไม่ออกครับ แต่ว่าทุกอย่างทำงานหมด แค่ไฟไม่ออก ไม่ออกคอย รอยเหมือนกับว่าเขาเปลี่ยนมาแล้วด้วยเนาะ โอเค ไฟไม่ออกคอยบางทีมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะฮะสำหรับคนที่ คิดจะซ่อม เพราะบางทีมันก็ไม่ได้เสียแค่จุดนั้นนะฮะ บอกแค่นี้ฮะ โอเค ใบนี้ก็ไฟไม่ออก แต่ว่าใบนี้เขายังไม่ได้ผ่ามานะ หัวฉีดทำงานนะครับ แต่ว่าไฟไม่มา หัวฉีดทำงานปั๊มทำงานครับ โอเค เดี๋ยวมาดูคลิปรีวิวอีกทีก็ตอนนี้ซ่อมเสร็จแล้วกันนะ อันนี้ EP แรกแล้วกันนะครับ โอเคฮะ ไปแล้ว